Yo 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 สวัสดีครับผม เอาละครับวันนี้เข้าไปดูบทเรียนนะครับ The most loved New York slang หรือว่าเป็นคำแสลงที่นิยมที่นิวยอร์กหรือว่าเมืองนิวยอร์กซิตี้นั่นเองนะครับ เอาละครับคำแรกที่ดังที่สุด มีคนพูดถึงหรือว่าพูดออกมาบ่อยมากนะครับ ก็คือคำว่า cringe cringe คอรอ cringe ที่แปลว่าน่าอาย เช่น Oh, please stop singing, that's so cringe ก็คือหยุดร้องเพลงได้แล้วมันแบบน่าอายเสียงไม่เพราะ คำต่อไปนะครับ yer หรือว่า yer ที่แปลว่า yes หรือว่าใช่ เป็นการปรับเปลี่ยนหรือว่าการเล่นกับเสียงก็เบื่อกับ yes ต้องเติมตัว s ก็จะเหนื่อยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น yer ที่แปลว่าใช่ เช่นอะไรดีนะ Do you like to learn English? ชอบเรียนภาษาอังกฤษหรือเปล่า Yer ก็คือใช่แล้ว ชอบ คำที่ 3 whip whip ถ้าแปลตรงตัวก็คือแส้ใช่ไหมครับแส้แต่ whip เป็นคำแสลงหมายถึงว่ารถยนต์นะครับ เช่น โอ้โห that's a cool whip ก็คือ โอ้โห ดูสิครับ เป็นรถยนต์หรือว่าเป็นรถที่เท่ระเบิดนะครับ เจ๋ง สุดยอด สวย คำที่ 4 นะครับ dead ass dead ass ตัวไม่ได้ตายครับ ยังไม่ตาย dead ass แปลว่าแน่นอน เช่น Learning English is easy การเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ง่ายกล้วยๆ dead ass แน่นอน และคำสุดท้ายนะครับคำว่า snack ถ้าแปลตรงตัวก็คือขนมใช่ไหมครับขนมขนม แต่รู้หรือเปล่าคำนี้ก็หมายถึงว่า คนที่เราแอบชอบแล้วก็อกอยากกินเด้ เช่น Do you see that cute girl? อุ้ยเห็นหรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นน่ารัก She's such a snack โอ้เป็นคนที่ฉันหรือผมแอบชอบ So there you have it, five slang words from New York หรือว่า New York slang: cringe น่าอาย yer ใช่ whip รถยนต์ dead ass แน่นอน snack คนที่แอบชอบ So thanks for watching ขอบคุณและสวัสดีครับ